สวัสดีครับ อยู่กับผม DIY Style PEK นะครับ วันนี้มาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานง่ายๆกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนหนึ่งก็ตัดริบบิ้นความยาว สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ สี่ สี่เส้นครับ สิบ นิ้ว สี่เส้น จากนั้นก็จับรวบเข้าหากัน ทบปลายทั้งสองด้านเข้าหากัน แล้วก็ตัดปลายให้แหลมครับ จากนั้นจับปลายด้านใดด้านหนึ่ง พับเข้ามาความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เอาด้านสั้นนะครับขึ้นด้านบน จับมาทีละเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็ใช้เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามของเส้นที่สองนะครับ จากนั้นเอาเส้นที่สี่สอดเข้าไปในรูเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เอาเส้นที่สามสอดคล้องเข้าไปในรูเส้นที่สี่นะครับ แล้วก็ดึงให้กระชับ จากนั้นก็นำเหรียญมาใส่ แล้วก็พับ เส้นที่สี่สอดเข้าไปในรูนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นกลับด้านนะครับ เอาด้าน เอาเส้นสั้นเหมือนเดิมนะครับ สอดเก็บเข้าไปในรูเรียบร้อย กลับด้านอีกทีครับ จากนั้นก็จับเส้นใดเส้นหนึ่ง บิดให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรู สอดกลับเข้าไปในรูนะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง ทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านนะครับ ก็จะได้ใน เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้จับเส้นใดเส้นหนึ่งครับ จะจับเนี้ยแล้วก็ พับพับอีกเส้นลงมานะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ ให้จับเส้นนี้ทำเป็นเกลียวนะครับ ทำในลักษณะนี้นะครับ บิดในลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูนะครับ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้ แล้วเราก็ดึง ดึง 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 ให้มันแหลม ตรงนี้จะมาติดอยู่ตรงไอ้นี้เราก็ค่อยดันขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ดึงให้ แหลมเป็นลักษณะนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลยนะครับ กลวย แล้วก็สอดเข้าไปในรู ใช้นิ้วประคอง ดึง เป็นลักษณะนี้ ดันขึ้น แล้วก็ค่อยๆดัด ตกแต่ง เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆ เรียบแต่ก็สวยครับ เดี๋ยว ปรับเกียร์นิดนึงอ่า จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ ตัดเก็บเลยนะครับ เก็บ ด้วยกรรไกรหยักจะได้สวยนะครับ โค้งปลายโค้งหรือปลายหยักก็ได้นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ สวยเหมือนกันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ออกไปเยอะนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ